อย่าปล่อยให้จิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของตนต้องตกเป็นเหยื่อของความกลัว เมื่อยอมรับด้วยความเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ว่า ชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวันนี้ มันเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณคุณได้เลือกที่จะมีประสบการณ์ทั้งนั้น แล้วปลดปล่อยทุกอย่างที่เป็นอดีต ให้มันออกไปจากใจของคุณ และคอยตอกย้ำความตระหนักรู้ของคุณกับความจริงที่ว่า หากไม่มีวันนั้น มันก็ไม่มีวันนี้ ความกลัวมันก็จะหายไปพร้อมกับอดีตเหล่านั้นทันที และเหตุการณ์ในรูปแบบเดิมๆ ก็จะไม่เกิดขึ้นมากระตุ้นคุณซ้ำซากอีกต่อไป แต่หากคุณยังพยายามที่จะไม่ยอมรับและไม่ยอมเข้าใจความกลัว ก็จะยังคงอยู่คอยควบคุมคุณ ไม่ว่าจะกลัวจน กลัวอกหัก กลัวเสียใจ แล้วความกลัวนั้นก็จะหลอกล่อให้คุณคิดหาทางที่จะไม่ต้องจน ไม่ต้องอกหักเหมือนอดีตต่อไปเรื่อยๆ โดยจะพาคุณให้หลงไปติดกับกับกิเลสและความโลภ และให้คุณไปผูกติดกับอะไรๆให้มากยิ่งขึ้น จนคุณหมดอิสรภาพและหาทางกลับบ้านไม่ถูก ก็ขอจบสำหรับคลิปเสียงวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสำเร็จไปอย่างง่ายๆสบายๆค่ะ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติ โดยคุณ Chayutt Naowarat มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ